สวัสดีครับ FC ทุกท่าน วันนี้เราพบกันในเดือนที่สองนะครับอ่าเพราะว่าเราปิดประตูกันไปหนึ่งเดือนอ่านะเราไม่พร้อมนะอ่าวันนี้เรามาแล้วครับนะมาพบกันด้วย PCX โอ้โหตัวนี้งามนะครับนะเป็นรุ่นแรกๆเลยแข็งแรงดีก็มีผู้ที่สนใจชอบนะครับแบบถอดสลักก็จะเอามาติดนะตัวนี้ก็ผมก็ยังไม่เคยได้เปิดโฉมเลยนะครับคันนี้ก็เป็นคันแรกนะก็ไอที่หยุดซ้อมมือไปหนึ่งเดือนนี่ก็คือเนี่ยเตรียมตัวนี้แหละครับเพราะว่ารู้สึกว่าเออเป็นเป็นตัวที่สำคัญเลยทีเดียวไม่รู้ว่าจะทำได้สวยขนาดไหนก็ต้องรอรอดูชมผลงานนะครับเอาละเดี๋ยวผมก็จะทำการติดตั้งครับเราก็มาดูวิธีการถอดกันนะครับว่าจะถอดออกเนี่ยครับโอ้โหแบบว่าน้ำตาแทบกระเด็นแล้วครับนะโอ้ถอดออกมาเนี่ยสลับซับซ้อนนะครับรุ่นนี้ก็ขอให้ท่านอื่นนะครับรับมาไปติดตั้งบ้างนะครับนะถ้ามีเจอนะครับรับติดตั้งได้เลยจะได้รู้ว่าฝีมือของเราแค่ไหนอ่าเดี๋ยวดูต่อไปครับช่วงหลังนี่เราก็เตรียมเหล็กได้เรียบร้อยแล้วครับก็เหล็กที่ผมทำไว้ครับนี่ครับตัวนี้เป็นสองระดับนะครับฝังน็อตด้านในจะติดตรงนี้นะครับใส่ไปพอดีโผล่เปลือกเลยนะครับนี่ติดตรงนี้เลยนี่นะครับนี่ติดตรงนี้นะครับอันตัวแรกตัวหลังตัวหลังก็รู้สึกว่าจะง่ายกว่าเพื่อนนะครับมองมองดูนะง่ายกว่าเพื่อนนะอ่าติดตรงนี้แล้วเดี๋ยวก็เราก็จะมีอ่าแบนมาติดตั้งถอดตรงนี้ได้อีกระดับระดับหนึ่งอ่าตรงนี้เราต้องให้แข็งแรงแล้วก็เชื่อมติดกับตัวถังเลยนะครับบริษัทคงไม่ว่าผมนะครับไปเชื่อมเนี่ยเจ้าของอย่างเดียวที่รับประกันให้ได้ครับผมอ่าเดี๋ยวดูต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรเจ้าของก็มาดูอย่างใกล้ชิดเลยกลัวว่าอาการไข้จะสูงขึ้น <laughs> ครับนี่เราก็ถอดมาถึงหัวใจแล้วนะครับนี่หัวใจที่เราต้องการนะครับก็คือต้องถอดหมดเลย นี่นะครับที่เราจะต้องมาติดตั้งตรงนี้ อ่าเดี๋ยวเราจะต้องต้องทำหลักขึ้นมานะครับแล้วก็แปลงตัว อ่าแบนเนี่ยเสียบเข้าไปด้านในนะครับเสียบไปตรงนี้แล้วเชื่อมติดตัวถังสองข้าง นะครับแล้วก็ตั้งหลักขึ้นมาอ่าอันนี้ก็เป็นแนวทางของรถ PCX อ่าเนี่ย นะครับก็ดูเอาแล้วครับว่าลำบากยากง่ายนะ เออก็ใครสนใจก็ทำเอาเองก็ได้นะครับลองดู นะ ผมก็บอกให้มันให้แนวทางหน่อยว่าเป็นไปได้ครับแต่ช้าหน่อย นะช้าหน่อย ถอดหมดเลย เดี๋ยวก็ดูแล อย่างง่ายได้ถ้าเสร็จเรียบร้อยนะ โอเคติดตามต่อไป ครับเดี๋ยวเราไป ดู การใส่ กลับนะฮะเหมือนให้เหมือนเดิมนะครับนะ ก็มาดูตัวหน้ากันสักนิดนึง นะครับชุดหน้าที่ผมยังไม่ได้อ่าบอกรายละเอียดไป อ่าตอนจบนะครับนะ ก็คืออ่าตัวเนี้ยนะครับแบนตัวเนี้ยเราก็ทำเสียบเข้าไปนะครับแล้วเราก็ตั้งหูขึ้นมานะครับนะตั้งหูขึ้นมาอย่างนี้ ดูไกลๆนะครับเนี่ยวางตัวเนี้ยนะฮะเป็นแผ่นเลยสองด้านนะครับแล้วเราก็ตั้งหูขึ้น นะครับตั้งหูขึ้นมา นี่ มองชัดหรือเปล่าครับ นะนี่ตั้งแบบนี้เลยครับ ก็มีช่องให้เราทำได้นะอ่า สำหรับ CPX นะครับนะเรื่องการติดตั้งก็ไม่ใช่เรื่องยากแต่เรื่องยากคือการถอด นะครับนะเอาละเดี๋ยวเราจะมาใส่กัน กับสภาพเดิมครับ นะครับนะสายนี่เราจัดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทำวิธีการใส่ เลย ถอดได้ถอดง่ายใส่สะดวก
ไปแล้วยังกลับมา มันเป็นอย่างเนี้ย
อ่อน
อ๋อนะ
ตบเล็กอ่อนเกินตบใหญ่มันจะดีกว่า
ครับใส่เลย
เรายัง
นิดนิด นะ
ยูทูบเสร็จแล้วใช่ไหม
ครับเห็นแล้ว นี่ นี่ โอเคนะครับ
เดี๋ยวมีสั่ง
นี่ครับกลับสู่สภาพเดิม
ไม่สบายเลยเนี่ย
นี่ฝาน้ำมันเปิดไม่ติดครับ โอเคเดี๋ยวเราใส่น็อต
ใส่ลำไย ไม่ไปใส่แก้วลำไยอย่างเดียว ไปหนู
ครับนี่เราก็มาดูนะครับว่าข้างล่างนะครับว่ามันข้างล่างมันจะ อ่าข้างล่างของเราก็ติดอ่าเราก็มายึดตรงนี้นะครับไก่ๆก็คัดตั้งตรงเนี้ยเนี่ย แต่มันมาอยู่ตรงเครื่องโค้งนะครับหนึ่งตัว เจาะไฟเบอร์เข้ามานะครับอ่าแล้วก็มีติดปลายพักเท้าหลัง ตรงนี้ก็คือต้องลบให้เขาถอดได้นะครับถ้าถอดไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวไปสนุกก็เขานี่แก่สนุกไม่ได้ก็พอดีเสียเงินอย่างเดียวครับ อ่าแล้วข้างหลังตรงนี้ก็มีอ่าเป็นเหล็กแบนแผ่นใหญ่นะครับมาแปะกับตัวถังตรงนี้นะไม่เกี่ยวกับเลขตัวถังนะไม่เสียนะครับแล้วก็มาอ่าไล่สไลด์ลงมาคล้ายๆเอ่อคล้ายยามาฮ่าแอร์ล็อกนะครับนะแย่ลงมาตรงนี้ นะครับนะมันก็จะเป็นเปลือกก็พอดีครอบพอดีสวยแล้วก็สองสองรูน็อตนี่สามารถถอดได้นะครับอีกชั้นหนึ่งอ่าเอาละครับแค่นี้ก่อนอันนี้ก็ทำมาก็วันครึ่งแล้วครับนะก็ได้แค่นี้เองเดี๋ยวต่ออีกหน่อยนึงน่าจะสองวันก็น่าจะเสร็จนะครับถ้าใครชอบก็กดไลค์นะครับถูกใจก็กดแชร์ ครับเดี๋ยวเรามาดูตรงหูตรงกลางนะครับที่ ว่าเราจะสร้างยังไงนะครับนะผมก็เป็นตัวอย่างนะครับเป็นแนวทางนะฮะอ่าถ้าได้ดีคนนี้ก็ทำได้นะครับผมก็ที่ผมทำนะครับผมก็ยึดน็อตข้างล่างนะครับนะ แต่งออกมานะครับขาตั้งก็สามารถพับได้ฮะนี่พับได้เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม อ่า กางได้พับได้แล้วก็มีเหล็กนะครับเหล็กยื่นออกมานี่หมุนมานี่ นะครับอ่าแล้วก็มาเชื่อมติดกับด้านหลังตรงนี้นะครับ ด้านหลังก็พักเท้านะพักเท้าหลังนะครับเจาะเป็นรูน็อตใส่ถอดได้นะครับชุดนี้จะถอดได้แล้วก็มายึดโยงครับนะอ่าอันนี้เราก็ตั้งระดับน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือ ว่า มันจะต้องได้ ได้ระดับน้ำนะเราเช็คระดับน้ำที่ล้อแล้วเราก็มา ตั้งตรงนี้มันก็ต้องให้ได้ระดับน้ำนะครับนี่ ระดับน้ำหน้าหลังนะครับนะเอ็นหน้าเอ็นหลังนะครับได้ครับ อันนี้พอดีเลยฮะนะอ่าสองด้านเลยจะต้องได้ นะครับตัวนี้เราก็ยึดโยงให้แข็งแรง นะครับยึดโยงให้แข็งแรงก็จะอ่าดูแลสวยงามเดี๋ยวเราจะถอดไปเชื่อมนะครับ อ่าถอดไปเชื่อมให้ให้ดีให้เรียบร้อยแล้วก็ทำสีแล้วเดี๋ยวก็จะอยู่ในช่วงประกอบกลับเข้าสู่ สภาพเดิมนะครับแล้วก็ดูดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างแปลกไหม โอเคนะครับ อ่ะไปไป
โอ้ยไม่เอาเดี๋ยวไปเลยบุญหมดแน่
มาแล้ว เอาครับเดี๋ยวเราไปดูใส่ข้างหลังนะครับใส่ข้างหลัง หลังก็ใส่ตามแบบฉบับนะครับ ออกมายังไงก็ใส่อย่างนั้น เอ๊ะ หรือใส่ไฟขนาดยังไม่ติด เดี๋ยวไฟก่อน รอแป๊บนึงนะ ไม่เอารถฝั่งนี้เลย มาบอกกัน ครับนี่ โอ้ ดูมาดูนะดูนะครับจะดูนะครับ เออถ้าสองคนก็ดีนะครับมันก็จะได้มองเห็นสองด้าน
เออช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
เออ ครับเราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูใส่กันว่าจุดไหนเป็นจุดไหนบ้างนะครับอ่า ลองเลยจุดที่หนึ่งข้างหน้านี่ใส่กรอบเลย นะครับ ไหนเอามือเปิดให้เขาเห็นหน่อยเออนั่นนะเสียบเข้ามา แล้วก็ใส่น็อต นะครับ อ่าน็อตก็เป็นน็อตนวตเปอร์ครับถอยยากนะฮะน็อตจะถอยเองถอยยากหน่อย น็อตไม่ต้องใส่จาระบีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะลื่นมันจะเกียร์ขันแน่นมันเกลียวมันจะล้า แล้วก็ขันแบบแห้งๆอืม อ่า เบอร์สิบสอง ขันเลยขันแน่นเลยนี่ ปึ๊บ ช่างที่จะใส่น็อตได้หรือว่าขันน็อตได้แข็งแรงก็ต้องช่างหนุ่มๆนะครับนี่เน้นหน่อย หนุ่มๆครับ
แกเขาไม่ไปหรอก
เออแก่ๆเขาก็ไม่ค่อยอยากขัน ตีปีกไม่ไหวเอ้าแล้วใส่สลักอ่ะเอาสลักหน้าใส่เลย เสร็จแล้วก็ลักหน้าเลยมีตำหนิข้างหน้ามีจะมีตำหนิตรงไหน ไหนอ้าวสาย ปุ๊บไปมันคับไหมมันมันมันตึงไหมทำตึงแล้วก็มาแต่งหน่อย
โอเคครับ
โอเคนะเออหน้าปุ๊บ เรียบร้อยครับข้างหน้าอ้าวลองเปิดไอ้นี่ดูหน่อยนี่ที่กุญแจเออไหนที่ชาร์จไฟน่ะนะค่อยๆเปิดนะที่ชาร์จไฟอ่ะมาติดขนาดไหน ก็ปุ๊บอ่าค่อยๆเปิดมาฟ้าบนั่นล้วงของได้นะครับน่าติดระยะเล็กน้อย ติดเล็กน้อยครับผม เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของก็หายหมดพอ <laughs> อ่ะมาข้างหลังนี่เอ้ยตรงกลางตรงกลางครับตรงกลาง เราจะติดยังไงแต่เราทำไว้เรียบร้อยแล้ว นะ
ไปยังไงเนี่ย
อ่ะ ใส่ไปเลย นี่ตอนนี้ตอนนี้เอายาวไปนู่น หงายท้องหงายท้องออกหงายท้องขึ้นแล้วเอายาวเข้าไป ยาวเข้าไปนู่นยาวเสียเข้าไปใต้ล่างนู่นนู่นข้างล่างนู่น เออนั่นแหละครับนั่นแหละครับนั่นแหละครับใช่ เราก็จะทำที่รูน็อตใส่เรียบร้อยเลยใส่สองตัว นี่ครับที่ใส่ของเราก็มีนะ อืมน็อตใต้นี่สองตัว ครับเอาละใส่หลังให้ ใส่หลังด้วยก่อนจะได้ขยับขยับไปก่อน ล่างล่าง เฮ้เรียบร้อยเอาใส่หู วับ นี่ นี่ เอาละทีนี้แหละ หลายร้อยกิโลก็ไปรอด จัดหนักเลยครับนี่จัดหนักเลยนี่ หูที่สองเรียบร้อยหูกลางหูหลังครับหูหลังนี่ไหนดูยังไงลองเอามาให้ดูดิ มันยังไงก็หูหลังอ่ะเออนี่หันดูนั่นหูหลังนี่ครับ โอเคครับทำไม่ยากครับแต่งอยากงอ เอ่อทำไม่ยากครับแต่ดูง่าย เออจะมีน็อตอยู่สองตัวครับ นี่ จะมีน็อตอยู่สองตัว น็อตก็ต้องใส่น็อตอย่างดีนะฮะน็อตหัวหัวติปเปอร์น็อตแท้นะครับเนี่ย เดี๋ยวลดราคาเป็นแสนก็ทำชุยๆไม่ได้ครับต้องทำอย่างดี ก็ใช้เวลาสองวันนะครับทำอย่างดีแต่ทำอย่างเก๊ๆก็ ไม่รู้ว่าวันเดียวจะเสร็จหรือเปล่า นะครับ อ่า เออ ยิงบล็อกลมได้เลยนะครับน้องเราน็อตตุ๊ดกี่ตัวสองตัว อีกตัวไง ใส่ไม่เข้าอะบล็อกใส่ไม่เข้ายันใช่ไหม เออนั่นละนั่นละโอเค อืม หาไม่เห็นไม่เห็นเลยอ่ะ ปึ๊บวับ ติดเปล่าติดเปล่า นี่ ไม่ไม่ไม่ติดที่กระตกนะไม่ติดนะครับห่างนะครับ เราห่างแค่ประมาณนักเท่าไหร่อ่ะแปดมิลก็พอ
เซนหนึ่งครับ
นะเซนหนึ่งนะ <coughs> ได้เลย นะห่างเซนหนึ่งนี่ เรียบร้อยเลยครับ PCX ติดสลัก สองวันนะครับนะทำยังไงถึงจะให้ได้สองวันก็ลองมาดูแล้วกัน เอาโอเคชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์นะครับช่วยดูช่วยชมหน่อย อุตส่าห์มาไกลนะครับมาจากที่ไหนครับ นครราชสีมา เมืองเกิดบ้านนอนของเรา มีโอกาสผมก็จะไปเที่ยวนะครับเอาละ ครับสามจุดเรียบร้อยนะครับนะข้างหลัง นะ ตรงกลาง นะครับตรงกลาง นี่นะครับมาไม่ติดนะครับเนี่ยปล่อยพักเท้ามาเนี่ยจะไม่ติดนะครับพักเท้าจะปิดเปิดได้ปกตินะครับไม่ติด พอดีเลยนะครับเนี่ย นะ เฉียดนิดๆนะก็ประมาณเซนหนึ่งนะครับนี่ เราทำกันก็ เห็นกันชัดๆเลยนะครับไม่หลอกไม่ต้มตามชมกันแล้วกันเอาละนี่ ขาตั้งพับได้เหมือนเดิมนี่ ละเอียดนะครับนี่อยู่เหมือนเดิมนะครับขาตั้งไม่ได้โผล่ออกมาเลย นะ ไม่ได้คุยก็ชมมาแล้วกัน นี่ อ่าแล้วข้างหน้าครับนี่ข้างหน้าข้างหน้าต้องยกระดับหน่อยนะครับนะทำแบบยกระดับหน่อย นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดตรงนี้ตรงนี้ให้มีจังหวะช่วงเราเอารถเข้ารถออกหน่อย นะครับ อ่าเลยก็ต้องทำแบบยกระดับอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไม่ใช่ว่าจะต้องเล่นลวดลายนะครับจริงๆแล้วมันต้องยกให้ ยกให้ตรงนี้หน่อย โอเค สวยงาม ครับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเนาะในเรื่องวิธีการติดสลักนะครับนะรถก็จอดอย่างนี้อยู่สองวันเลยเต็มๆนะครับนะก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้แวะเยี่ยมชมนะครับรายการคิดเป็นทำได้ก็นำเสนอเกี่ยวกับความรู้เรื่องพ่วงข้างนะครับแบบติดสลักติดแบบคันน็อต อ่าหรือจะทำตัวเล็กตัวใหญ่แล้วแต่ท่านนะครับ ครับวันนี้ก็ต้องขอลำลาไปก่อน ขอบคุณ สำหรับท่านผู้ชม และ เอฟ ซี ทุกท่าน พบกันใหม่เดือนใหม่ปีใหม่นะครับ ปีใหม่จีนของเรา ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความโชคดี มีเงินมีทอง เงินอย่าได้ขาดกระเป๋าข้าวอย่าได้ขาดหม้อ ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ